สวัสดีวันอังคารค่ะ NamoCarpet นะคะ วันนี้เราจะแพ็คของงานสั่งทำงานสตินะคะ ทั้งหมด 200 ผืนนะคะ วันนี้เราจะแพ็คของส่งละ อันนี้คือขั้นตอนที่เราจะแพ็คของส่ง ยัดไปได้ประมาณ 4 กระสอบแล้วนะคะ กระสอบหนึ่งก็ได้ประมาณ 20 ผืนค่ะ อันนี้กำลังแพ็คกันอยู่เลยนะคะ ต้องให้เรียบร้อยนิดนึง เดี๋ยววันนี้จะส่งลูกค้าละ ส่งมอบงาน 200 ผืน ลูกค้าท่านใดอยากได้งานสั่งทำนะคะ ก็สั่งมาได้เลย ID Line 0897823962 ค่ะ อันนี้เราช่วยกันแพ็คแต่เช้าเลยนะคะ เพราะเดี๋ยววันนี้มีส่งอีกหลายเจ้าเลย ของเราจะมีหลายสีคละกันนะคะ มีหลายๆสี สีสันจะได้สวยสดงดงาม แล้วลูกค้าบอกว่าคละสีได้เลย แล้วก็จัดไป ถ้าเป็นงานสั่งทำมีแบบของตัวเองมาที่ร้าน NamoCarpet คิดค่าแกะแบบผืนละ 100 บาทนะคะ อยากได้แบบไหนก็สั่งมาได้เลยค่ะ